ลงทะเบียนใบผ่านด่านไปลาวนะคะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อนจ้ะ ถึงจะข้ามไปได้ ถ้าบ่มีใบแบบนี้ก็ข้ามไปบ่ได้นะคะ ลาวแล้วเข้ามาในลาวเขาเจ้าสิตรวจใบอันนี้เด้อจ้ะ ใบอันนี้ คนละจักบาทเซาพามาดูที่พักนะคะ ที่พักอยู่นี่เป็นรีสอร์ทนะคะ ดูรีสอร์ทอย่างนี้นะคะ ห้องเล็กๆแบบนี้นะคะ คืนละสี่ร้อยบาทนะคะ คืนละสี่ร้อยบาทจ้า มาเบิ่งพามาเบิ่งดอกอันนี้จ้ะพี่น้องมา 이거 너무 좋아요, 오빠. ดอกอันนี้หอมหอมเลยพี่น้อง หอมมากเลย โอ้หอม น้ำใจชัว น้ำแสชัว น้ำแสชัว โอ้
그러다 뒤로 팍 딱 넘어지면은 최고 웃긴데. 응? 탁 하면은 왜 없어? 끝.
앉아 어때? 오빠 앉아 어때? นั่งหลังด้วยนี่ <laughs> พาโอป้าขึ้นท้ายรถกระบะ 어때? 어때?
힘들어요. 너무 멀어요. 어? 화물차 뒤에 타고. 어?
ไปลาวกันนะคะไปลาวกันจ้า พาโอปานั่งหลังนะคะพาโอปานั่งหลัง โอ้ย ผมจะเป็นทรงไหนเลย ทรงไหนเป็นทรงไหน
왜 찍으면 안 돼?
วิวพาไปเที่ยวลาวนะคะ พาไปเที่ยวลาวก็คือ ถ้าเราเอารถมาเองนะคะ เราต้องฝากรถที่ตรงนี้นะคะ ฝากรถได้นะคะ อันนี้ไปเที่ยวลาวสามวันสองคืนนะคะ เราก็จะเอารถนะคะ มาฝากไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่ง มันจะมีรถบริการมีนั่งรถบัสแล้วก็รถตู้นะคะ ข้ามไปฝั่งลาวนะคะ เราก็จะนั่งรถบัสไปนะคะ นั่งรถบัสแบบนี้ไปนะคะ ข้ามไปฝั่งลาว นั่งรถบัสข้ามไปฝั่งลาว แล้วก็จะมีฝั่งลาวเราจองทัวร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฝั่งลาวก็จะมีทัวร์มารอรับนะคะ มีรถตู้นะคะ มีรถตู้เราต้องนั่งรถตู้หรือนั่งรถบัสข้ามไปนะคะ
ขอพาสปอร์ตทุกคนนะครับ เอาตัว
ก่อนข้ามไปด่านที่ประเทศลาวนะคะ ต้องต้องมาลงทะเบียน ต้องมาลงทะเบียนนะคะ ใช้พาสปอร์ตแล้วก็ลงทะเบียน แบบนี้เด้อ อันนี้ก็เป็นราคานะคะ ราคารถตู้นะคะ นี่จ้ารถตู้ข้ามไปฝั่งลาวนะคะ รถตู้อุดรไปพันห้า ไปกลับสองพันห้า ไปขอนแก่นสามพันเด้อ ลงทะเบียนใบผ่านด่านไปลาวนะคะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อนจ้ะ ถึงจะข้ามไปได้ ถ้าบ่มีใบแบบนี้ก็ข้ามไปบ่ได้นะคะ พอได้ใบมานี่แบบพอได้ใบแบบนี้มาแล้วเราก็จะขึ้นรถตู้หรือขึ้นรถบัสไปก็ได้จ้ะ แต่เราต้องเฮ็ด
รถบัสฟรีครับ
เออ รถบัสคนละสามสิบห้าบาท ข้ามไปลาวนะคะ นี่นั่งรถตู้ไปหรือนั่งรถบัสไปราคาส่ำกันจ้ะ คนละสามสิบห้าบาทบ่ต่างกันหลายนะคะ ถ้าว่าถ้ามาผู้เดียวจั่งซี้ มาผู้เดียวก็นั่งรถบัสไป แต่ว่าถ้ามาเป็นกลุ่มครอบครัวจั่งซี้ก็แนะนำนั่งรถตู้ไป ราคาส่ำกันจ้ะบ่ต้องท่าโดนนะคะ แต่ว่าเราก็ลงเอกสารนี่ให้มันเรียบร้อย
ร้อย
ถามเพิ่น
ร้อยร้อยยี่ครับ
ลแบบว่าจะลงให้คนที่บ่เคยมาเขาเจ้าเพื่อนเพื่อนแนะนำ
ต้องให้แนะนำ
คือ ก็คือมานี่มานี่ก็เอาบัตรประชาชนนี่เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดให้จังซี่นะครับ
แต่พาสปอร์ตคือเร็วแม่นบ่
พาสปอร์ตนี่ว่าเร็วก็แม่นว่าช้าก็แม่นมันคนละอย่าง
เอ้า <laughs>
มันอยู่กับคิว
แม่นครับ
มันอยู่กับคนอยู่คิวไอ้อยู่กับอยู่อยู่ด่านมันหลายบ่เขาคิวยาว
เออ เออ ช่วงนี้น่าสิบ่หลายดอกเนาะ
แม่น
แม่นแต่วันจันทร์น่ะถ้าวันจันทร์เนี่ยแรงงานหลายเนี่ยโอ้เขาคิวยาวแรงงานมันจะออกมาหลาย
เราใช้เวลาไปฮอดด่านลาวจักประมาณเท่าใดคะสิได้บอกเขาเจ้า
ประมาณมาตีไปรถประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณนั้นแหละครับอาจสิบ่ฮอด
อ๋อ
ตีเพื่อไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงแต่ใครอยู่ที่รถไฟมันข้ามไปแล้ว ติดรถไฟก็โห จังอยู่
อ๋อมาแล้วบ่ อันนี้พาสปอร์ตนะคะข้ามไปลาวนะคะ นั่งรถตู้ไปจ้าคนละสามสิบ เหมาไปกับสามร้อยคนละสามสิบบาท
ขึ้นเลย ขึ้นนาก็ได้
มีเก้าคน
อ๋อ
บ่ค่ะ ไปขึ้นไปแม่
บอกอยู่ข้างหลังขึ้นเบิดแล้วครับ นั่งบ่อนี่ก็ได้นี่ทั้งนานี่
แจกกันครับแจกแจกกันเลย
เออทั้งนานี่ก็ได้
แจกกันเล่น นี่เอาพาสปอร์ตนะคะ ไปสแตมป์ผ่านด่านลาวนะคะ จะพาไปสแตมป์ผ่านด่านลาวกันจ้า นี่จ้าเอาพาสปอร์ตจะข้ามไปลาวต้องเอาไปสแตมป์ก่อนเด้อผ่านไปลาว นี่นะคะ
เนื้อเขาแก้มนะ ห้ามถ่ายรูป
เออ
ถ่ายนั่งฟังอะไร
ลาวซึนึลสบายดี
그건 뭐야?
똑같아. 태국는 สวัสดี 태국는 สวัสดี
아,
ลาวซือนึนสำบายดี
썸바이디.
เออสำบายดี
โดย
한국는 안녕하세요. 안녕 하세요.
음, 안녕하세요.
สะพานไทยลาว
ข้ามเลย
ยกคังโอปะคัง
아,
คังอีกเหรอคังลาวสื่อเทกุ
음. 여기는 태국이야, 지금?
เออ ยอลาวสื่อ ยอคัง
라오 가서 또 스태프 또 찍어야 돼?
ยอไทย
어.
ลาว ไทย ลาว ลาวแล้วนะคะก็จะมีทัวร์มารับนะคะ ทัวร์ก็จะมารับนะคะ ทัวร์ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ยอ เขาจะเบิ่งใบ
เขาสิประทับตาให้
อ๋อ นี่เด้อพี่น้องเขาได้ใบอันนี้มาแล้วเขาอันนี้เขาอยู่ฝั่งลาวแล้วเขามาในลาวเขาจะจะตรวจใบอันนี้เด้อจ้ะ
จ่ายคนละเท่าไหร่
ใบอันนี้ คนละจักบาทเศร้าบาท
คนละยี่สิบบาท
จ่ายคนละยี่สิบบาทเด้อจ้ะ
네.
ยี่สิบบาทเยอะเยอะเยอะยี่ยี่สิบบาท
이십 바?
เออ แบ่งแบ่งเศร้าบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายี่สิบให้